ไปก่อนก็
เฮ้ยพร้อมพร้อม
ทำไมไม่อัดเมื่อกี้วะที่เราไล่ฆ่าเกาหลีเฮียเอ้ยจะได้เอาไปขิง
<laughs> เหยียดเหรอเหยียดเขาไม่ได้นะเว้ย
กู
เฮ้ยเราเจอคนไทยว่ะ
อันนี้มันนับถอยหลัง
ไม่รู้ไปโกรธ
เฮียเดี๋ยวเพื่อนโดน
คนนะเว้ย
ใครมา
ตอนนี้คนนะเว้ยสัส
เออคราวนี้เจอคนเมื่อกี้เหมือนเจอบอทเลย
คนก็คนดี
เออคนก็คนดีว่ะเดี๋ยวตายไปเขียดเลย
โอเคได้ระวัง
<laughs> เดี๋ยวตายอย่างเฮียเลยเอามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วไปไป ไปไป
go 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 go
Let's go let's go let's go
เราจะไปอยู่ด้วยกัน
อยู่ไหน
แผน B แผน B แผน
อยู่สัตว์กระจุกเดี๋ยวมันก็หาเจอ
B
แล้วมีแผนตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ไม่มีไม่มีพูดไปงั้นแหละโชว์เทปไปก่อน
เอ้ย ได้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 เลยได้เลย
อันแน่อันแน่
นั่นเจอแล้ว
อันแน
มาดิเฮียมาดิพวกกูเล่นลุมไอ้สัตว์
่ ตายหนึ่งแตกแตกแตกโอ้ยแล้วด้านกูทำไม
พวกกูเน้นลุมเฮียพวกกูเน้นลุมมาดิตายหมด พวกกูเน้นฆ่าพวกกูเน้นฆ่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมีเกาะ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 เออเอาไงวะ
พวกกูหมาหมู่ ตายตายครับตายครับ
ก็มาดิ
มาเก็บกระสุนกันครับ
โอ้ ขอค่ะ
นู่นอยู่นู่น เฮ้ยเอ้ยแต่กูยิงไม่ได้มันยังไม่ได้รีกระสุน อย่าทำเพื่อนกูไอสัตว์มาดิเฮีย
เฮ้ยเก็บกระสุนกระสุนจะหมด
อยู่นู่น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 
เก็บศูนย์เก็บศูนย์ เออมันกันแล้ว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 
เห็นแล้วครับเห็นครับ มาดิเฮีย ตีเป้าสัตว์เอาเลย
เด็กๆว่าเด็กๆบุก
บุก มันอยู่หลังหิน
สู้เจ้า
วิ่งยิงเลย คนจริงวิ่งยิงอ่ะบอกเลยอ้าว
ไอ้เฮียเจ็บ
อยู่ด้านบน
ไอ้เฮียตาย มึงฆ่ากูเหรอ
มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนพี่อ้อมเองพี่อ้อมเอง
สัตว์ เจอกู
อะไรอะไรอะไรเหมือนเก่งอ่ะเออ
โอ้
โอ้อีกนิดเดียวอ่ะเลือดไปเหลือ28เองให้ตายเถอะ
ไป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 
ไล่ยิงเหมือนไปโกรธใครมา ไม่พูดไม่จานั่งก้มหน้าก้มตายิงอย่างเดียว
ถูก มึงมาอยู่ข้างบนคนหนึ่ง
เฮ้ย ไอ้ข้างบนเนี่ยที่ฆ่ากู
บนเดี๋ยวไอ้เฮียเนี่ย ไอ้เฮียเอ้ยเดี๋ยวกูไม่มีกูยังไม่ได้รีกระสุนเกือบไปแล้วเกือบตาย มาดิสัตว์มาดิไอ้เฮียออกมา
เอาไงวะ
ตาย
โคตรโกรธอะโคตรโกรธเลยอี โอ้ย
ว้า
ใกล้ยิงใกล้ๆแล้วดิมึงออกมาฮะ
วว้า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 ว ที่ติดแดคนเถื่อนมันอยู่ยากไอ้น้องถ้าจะไม่เถื่อน
เจอแล้ว
มีไหนว่าไม่เจอสักตัวเลยโอ้ my god
อยู่นี่อยู่นี่นี่ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงกูเกือบตายกูวิ่งหนีกันเหี้ย มึงรอกูหิวเลือดก่อน
เฮ้ยมันยิงเพื่อนเราตาย
ฆ่ามึง ไอ้พวกเกาหลีเพื่อนมานี่ดิเหี้ย
เอ้ยตายไปฆ่าเพื่อนกูเหรอ
โอ้ เก็บของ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 
ไอ้เหี้ย กูเพิ่งรู้ว่ากูยิงโดยที่
เอ้ยมันยิงกู
กู ไอ้สัตว์ปืนหายเหี้ย ยิงโดยที่กูไม่ได้เล็งเลย
เหี้ยเหี้ยเหี้ยเจ็บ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 ชิบหาย เหี้ยได้เดือดโอ้โหตอนที่หนึ่งเดือดเลย
เรียบร้อยเข้าหัวบอกเลยมา
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมึงยิงดิมึงเก็บของเหี้ยอะไร
ไอ้
สัตว์
ตายเข้าหัวบอกแล้ว headshot headshot มาดิครับเหมือนกลัว มึงอะอย่าหันหลังให้พี่ไอ้น้องพี่ตุ๋ยเก่งมากบอกเลย
ไปอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยนี่เก่งนะมึงเก่งเหรอไอ้เหี้ยทำไมมันยิงแรงจังวะ
เข้าหัวละไอ้คนไทยนี่โหดใช่ไหม ลุงโหดไปไหนลุงยิงเข้าหัวผม แต่อย่าให้ผมได้เข้าข้างหลังลุงลุงจะรู้จักตุ๋ยแท้จริง
ไม่ได้เป็นไม่ได้
เอามาสิเอามาสิ2-1เลย2-1เลย ขอโทษ
ตายเหี้ยมาดิ
โอ้ยกระสุนไม่รีกระสุนไม่รี
สองมาดิเหี้ย
เอ้ยเอาไงครับ
ไอ้เหี้ยมึงอยู่หัวกูไอ้สัตว์แม่งมึง
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังตาย ตุ๋ยเก่งมากกูเนี่ยตุ๋ยเก่งมากบอกเลย
สวยค่ะ พี่ สวยครับพี่
ใหญ่พี่ได้เข้าข้างหลังไอ้น้องใหญ่พี่ได้เข้าข้างหลัง
ไอ้เหี้ยมึงอยู่นี่ไอ้สัตว์มึง เล็งฆ่ากูมึงโดนแน่ไอ้สัตว์
ต้องตายไป
เอ้ยอย่าซ่อนเข้าหัวเฉยโดนยิงเข้าหัว
ตกใจเหี้ย
ตายซะไอ้เหี้ย
เยี่ยมแต่กู
วิ่งแทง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 อย่า
เลย
อ้าวหาย
อย่าชนครับอย่าชนไอ้เหี้ยเบอร์สี่สัตว์
เรียบร้อยเอาดีครับเหมือนกูว่าบอกเลย โอ้ยหูอื้อเลย
โอ้โหแม่งอย่าง
ยิงโหดเหมือนโกรธจริงๆ
ทีแม่งอย่าง เออ
ก็คือโกรธนั่นแหละ
อยู่หัวอยู่หัว
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ข้างบนมึงเจอแน่ไอ้สัตว์
ไม่รู้จักพี่อย่าเพิ่งมาซ่ากับพี่เอ๋น้องเอ้ย
อย่ามาซ่ากับพวกกูไอ้สัตว์ มึงมาดิครับ
โคตร
มาอีกดิเหี้ย
โคตรโกรธ โคตรโกรธไอ้
มีไหนมีไหน
เออโคตรโกรธโกรธจริงไม่รู้ไปโกรธใครมาไอ้สัตว์
นี่กูเก็บของนะของมันหายเร็วมาก
เอ้ย มึงจะเล็งหัวกูเหรอนี่เข้าหัวไปก่อนเลยโอ้โหหนึ่งแม็กซัดกำแพงบอกเลย
มาดิเหี้ยหายไปไหนหมดสัตว์เมื่อกี้ฆ่ากูนะไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเข้าไปสิเข้าหัวเหรอจะเล็งกูเหรอไอ้สัตว์ไปดิ
อยู่นี่
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไอ้เหี้ยปืนลีอยู่ ตายหนึ่ง
ยิงไม่ทัน
เออตายแล้วตายแล้ว
ตายสอง ตายไม่สามเพราะว่ากูแตกก่อน
เหลือสองตัวเหลือสองตัว
มาดิเหี้ยมาให้กูฆ่าซะดีๆ
แล้วกูรีแล้ว
เอ้ยเรียบร้อย
เหี้ย
ตายยังเหลืออีกตัวเดียว
ตัวนึง
เอ้
เยี่ยมสวยครับ
ย ไม่รู้มันไปโกรธใครมา
ใครมา
เจอไปสิครับ
เหี้ยอย่างเถื่อน
เหี้ยแหละ
คำหยาบอย่างเยอะ
กูมา